สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Top News Talk กับผมวรเทพสุวัฒนพิมพ์นะครับรายการที่พบกับคุณผู้ชมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลานี้แหละครับ 4:20 นโดยประมาณทาง Top News แห่งนี้คุณผู้ชมครับ ในวินาทีนี้ปรากฏการณ์ที่ทำให้คนไทยเป็นเดือดเป็นแค้นมากที่สุด แล้วก็รวมมือร่วมใจกันมากที่สุด เห็นจะหนีไม่พ้นเรื่องของการลงชื่อ1 ล้านรายชื่อเพื่อขับไล่องค์กร NGO หรือที่หลายๆคนเรียกแบบกระทบกระเทียบเปรียบเปยว่าองค์กรโง่ อย่าง Amnesty International ประเทศไทยให้ออกไปจากการอยู่ในประเทศไทยหรือมีกิจกรรมที่แทรกแซงกระบวนการยุติธรรมของไทย ผมพูดแค่นี้คุณผู้ชมคงจะรู้แล้วว่านี่คือเรื่องของการที่ Amnesty International ประเทศไทยเปิดแคมเปญ Write for Right หรือว่าเขียนเปลี่ยนโลกแล้วหันไปเชิดชูรุ้งปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลทั้งที่รุ้งปนัสยาและพวก คือผู้ต้องหา คือผู้ที่มีพฤติกรรมล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของประเทศไทยนี่คือผู้ต้องหาคดีความมั่นคง ดังนั้นวันนี้ผมอยู่กับหนึ่งในผู้ที่เปิดตัวไล่แอมเนสตี้ออกจากประเทศไทยนั่นก็คือคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีครับสวัสดีครับคุณเสกสกลครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องบอกคุณเสกสกลก่อนไม่รู้คุณเสกสกลจะทราบหรือไม่ทราบแต่ณขณะนี้ คุณคือขวัญใจของพี่น้องประชาชนคนไทยผู้จงรักภักดีทั้งประเทศทราบไหมครับ
ขอบคุณครับผม
ฮะ
เองอย่างนี้นะครับด้วยความที่ตัวเองเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่ยืนหยัดต่อสู้นะครับกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องโดยเฉพาะคนที่คิดจะมาทำลายสถาบันเนี่ยนะครับผมเองเนี่ยยอมไม่ได้คนหนึ่งเพราะว่าครอบครัวผมพี่น้องผมนะครับตระกูลผมเนี่ยมีความจงรักภักดีและต้องการที่จะรักษาสถาบันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยทั้งชาตินะครับเพราะผมถือมั่นว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นร่มโพล่มไทรเป็น
ครับ ฮะ ครับ
โพธิสมภารที่ปกป้องดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยให้มีอยู่อย่างสงบและร่มเย็นเป็นสุขตลอดระยะเวลาอันยาวนาน
ฮะ ครับแต่แน่นอนจุดยืนแบบนี้คือคุณเสกสกลไม่ได้มีจุดยืนต่างจากคนอื่นที่เป็นคนไทย
นะครับ ครับ
และคุณเสกสกลเองก็เข้าใจว่ากระบวนการยุติธรรมไทยมีอำนาจเต็มในการเดินหน้าเพื่อพิจารณาคดีความในประเทศไทยถูกไหมครับ
ครับ
ไม่ว่าสมมุตินะผมถามตรงนี้ก่อนว่าสมมุติคนกลุ่มนี้ที่เรากำลังบอกว่าเขามีพฤติกรรมล้มล้างเขามีพฤติกรรมในการล้มเจ้าเขามีพฤติกรรมก้าวร้าวจาบจ้วงสมมุตินะ
ครับ
เกิดศาลกระบวนการยุติธรรมชี้ว่าเอาละความผิดของเขาเป็นเท่านี้เท่านี้เขาอาจจะไม่มีความผิดคุณเสกสกลยอมรับไหม
ผมว่ากฎหมายไทยก็ต้องเป็นกฎหมายไทย
ฮะ
นะครับการที่ เราได้นะครับกระบวนการกฎหมายไทยนั้นได้ผ่าน รัฐสภา
ฮะ
นั่นก็คือเป็นพรบนะครับเป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญทุกอย่างผ่านประชามติของพี่น้องประชาชนมาแล้ว
ครับ
แม้กระทั่งที่ท่านเลือกสสสวเข้ามาทำหน้าที่ในการออกกฎหมายเนี่ยก็คือตัวแทนของพี่น้องประชาชนคุณจะมาปฏิเสธข้อกฎหมายไม่ได้
คือพูดง่ายๆ
นะครับ
ต่อให้คุณเสกสกลจะบอกว่าคนกลุ่มนี้เขามีพฤติกรรมอย่างเงี้ยแต่ถ้าศาลหรือกระบวนการยุติธรรมตัดสินอย่างไร
ครับ ศาล ครับ
เราก็ยอมรับถูกไหมฮะ
ต้องยอมรับเพราะว่าศาลกระบวนการยุติธรรมตัดสินนั้นยึดหลักข้อกฎหมาย
ฮะ
ไม่ได้เป็นการตัดสินด้วยอคติส่วนตัวของท่าน
ครับ
ท่านดูจากข้อกฎหมายและพฤติกรรมสิ่งที่คุณไปทำนั้นมันฝ่าฝืนกฎหมายคุณไม่ได้อยู่ในเคารพในกฎหมายบ้านเมืองไหนคุณต้นนะครับถ้าไม่ยึดหลักกฎหมายนะครับเล่นนอกกติกา
อ่า
บ้านนั้นก็เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน
อ่า
นะครับสุดท้ายบ้านเมืองก็อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขไม่ได้ดังนั้นเนี่ยผมยืนยันว่าสิ่งที่ตุลาการสิ่งที่ฝ่ายศาลเนี่ยท่านผู้พิพากษาตัดสินอะไรมาเนี่ยท่านยึดหลักกฎหมายเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมและยึดหลักกฎหมายอย่างแท้จริงครับ
ฮะ ครับนี่แหละครับคุณผู้ชมผมต้องคุยให้รู้เรื่องก่อนเพราะว่ามีหลายคนวิพากษ์วิจารณ์คุณเสกสกลอย่างนี้ว่าโอ๊ยตอนนี้มาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีแล้วอาศัยสถานการณ์โหนเจ้าทันทีเพื่อขย่ำฝ่ายตรงข้ามเพื่อขย่ำองค์กรฝ่ายตรงข้ามทำอย่างนั้นจริงไหมคุณเสกสกล
ครับ ไม่จริงครับผมยืนยันเลยนะเนี่ยใครไปถามนะครับอดีตนปชหรือคนเสื้อแดงในอดีตที่ผมเคยร่วมชุมนุมด้วยอันนี้ผมต้องเท้าความเลยว่า
เราพูดความจริงกันเลย
พูดความจริงเราไม่ได้โกหกกันนะครับผมเองสมัยนั้นผมก็คุยกับคุณจตุพรคุณณัฐวุฒิและหลายคนว่าพวกเราเนี่ยต้องเดินภายใต้นะครับการต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยนะครับอย่าไปแตะต้องสถาบันเด็ดขาด
อ่า
ใครที่ไปก้าวล่วงจาบจ้วงสถาบันเช่นคุณจักรภพเพ็ญแขและพรรคพวกเนี่ย
อืม
เราไม่เอาด้วย
อ่า
และไม่ต้องมาขึ้นเวทีเดียวกับเรา
ครับ
นี่คือเรายืนยันจุดยืนว่าเราจะไม่ก้าวล่วงจาบจ้วงสถาบันและเรายึดมั่นในการปกป้องสถาบันตั้งแต่เป็นนปชตั้งแต่เป็นเสื้อแดง
อ่า ไม่ใช่เพิ่งมาเป็นที่ปรึกษาไม่ใช่เพิ่งมาเป็น
ไม่ใช่เพิ่งมาเป็นนะครับ แล้ว
ประจำนายกตอนนี้พูดง่าย
ใช่แล้วผมก็ท้าเลยว่า ใครที่ว่าผมเนี่ยไม่จงรักภักดีไปดูนะครับที่บ้านผมเนี่ยพระบรมฉายาลักษณ์เนี่ยจะติดเต็มบ้านทุกที่พ่อแม่ผม
อ่า ไอ้บนเวทีเรื่องจุดยืนทางการเมืองตอนนั้นก็ว่ากันไป
จุดยืนทางการเมืองก็ว่าไปก็ว่ากันไปนะครับจุดยืนทางการเมืองจะเห็นต่างก็ว่ากันไปแต่เรื่องเดียวที่เราไม่ควรจะไปยุ่งและล้ำเส้นนะครับไปล้ำเส้นไม่ได้คือการไปแตะต้องกราบจับจ้วงก้าวล่วงสถาบัน
ฮะ ฮะ
ผมไม่เอาด้วยเลย
อ่า
ผมหนีมาตลอดนะครับกับคนพวกนี้นะครับ
อ่า อันนี้คือเรื่องในประเทศ
ครับ
แต่วันนี้ครับคุณผู้ชมอย่างที่ผมได้เกริ่นให้คุณผู้ชมทราบ ประชาชนคนไทยเราก็ปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมได้ทำหน้าที่เต็มที่
ครับ
ไม่มีการกลั่นแกล้งไม่มีการกล่าวโทษโดยไม่มีหลักฐานแต่แล้วจู่ๆองค์กรระหว่างประเทศที่ชอบใช้แทนตัวเองว่าเป็นกลุ่มองค์กรเพื่อสิทธิมนุษยชนต่างๆชื่อว่า Amnesty International Thailand เนี่ยออกมาพยายามจะเรียกร้องให้คนทั้งโลกเนี่ย เขียนหรือเห็นใจในตัวของนักโทษคนหนึ่งที่ชื่อว่าปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลคุณเสกสกลรู้สึกยังไง
ผมเห็นแล้วเนี่ยนะผมบอกแล้วว่าคุณเป็นองค์กรแต่ผมไปดูนะคุณต้นไปดูรายชื่อกรรมการแล้วนะครับผมก็ อด
หน้าเดิมๆทั้งนั้น
ขำไม่ได้ หน้าเดิมๆทั้งนั้นและคนเหล่านี้เนี่ยไปดูในรายชื่อของคนที่ก่อตั้งหรือเป็นคณะกรรมการแล้วนะครับถ้าจะเอ่ยชื่อแล้วเนี่ยหน้าเดิมๆและก็เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับการที่จะนะครับแก้ไขหรือล้มล้างมาตรา112ตลอดหมดเลยทั้งนั้นนะครับผมก็เลยบอกอ้าวเฮ้ยแอมเนสตี้นะครับบอกว่าเป็นองค์กรที่เคลื่อนไหวเพื่อปกป้องส่งเสริมปกป้องสิทธิมนุษยชนทั่วโลกนะครับผมก็บอกว่าถ้าจะมาปกป้องสิทธิมนุษยชนภายใต้ที่ไปยุยงส่งเสริมให้คนทำผิดกฎหมายก้าวล่วงกฎหมายอย่างนี้จะเป็นองค์กรผมว่าองค์กรอย่างนี้มันใช้ไม่ได้
ทั้งนั้น ฮะ
นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเห็นนะครับผอ.ปิยนุชโคตรสาร
ฮะ
วันก่อนนะครับเมื่อไม่นานเนี่ย ไปกับลุงปนัสรานะครับไปกับลุงนะครับปนัสยาไปที่ทำเนียบรัฐบาล ไปร่วมกับลุงแล้วไปยื่นรายชื่อ กดดันนะครับเรื่องปล่อยตัวผู้ต้องหา112
คือตัวเองก็มีส่วนร่วมเลยพูดง่ายๆ
ถูกต้องนะครับไปยื่นเรื่องแล้วก็เวลาสุดท้ายเนี่ยพอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาเอาละตัวแทนต่างประเทศออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับตัวใหญ่ๆอยู่ต่างประเทศออกมาวิพากษ์วิจารณ์
ฮะ
และตัวนะครับผอ.ประเทศไทยก็เคลื่อนไหวร่วมและปกป้องแกนนำโดยเฉพาะนะครับแกนนำ3นิ้วที่ มีความผิดเรื่อง112ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
อ่า
อย่างนี้พี่น้องประชาชนคนไทยก็บอกเฮ้ย ใช้ได้ไหมอย่างนี้ใช้ไม่ได้ผมเองเนี่ยอยากบอกคุณต้นนะ มีคนบอกว่าเอ๊ะรัฐบาลทำไมไม่จัดการอะไรสักที
อืม
ทำไมเอาข้อกฎหมายสักทีวันนั้นน่ะผมได้ให้สัมภาษณ์ในรายการของดร.นะครับเวทินนะฮะสถาบันทิศทางไทย
อ่า อ่าดรเวทินชาติกุล
ชาติกุลครับผมบอกกับท่านดร.ไม่ใช่ว่าไม่ดำเนินการนะผมเองเนี่ยเป็นคนที่คิดว่าเราจะทำอะไรเราต้องมี2แนวทาง แนวทางหนึ่งข้อกฎหมายเนี่ยนะครับเราจะดำเนินการได้อย่างไร
อืม
นะครับข้อที่2เนี่ย วันนี้พี่น้องประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ที่รักสถาบันปกป้องสถาบันเขาก็ไม่ยอม
อ่า
เราก็ต้องรวมพลังกันที่จะทำไงที่จะกดดันให้องค์กรบ้าๆบอๆองค์กรที่ไม่อยากจะเรียกว่าองค์กรจังไร
อืม
นะครับให้ออกนอกประเทศไป
ไม่ต้องเรียกก็ได้ผมได้ยินแล้วไม่เป็นไร
ไม่ต้องเรียกได้ยินนะได้ยินนะคือลักษณะองค์กรอย่างนี้มันเกิดขึ้นมามันไม่ได้มาปกป้องสิทธิผมถามกลับวันนั้นผมคุยในรายการกับอาจารย์เวทินบอกว่าเอ๊ะอาจารย์ แล้วเวลาตำรวจโดนกระสุน
ก็เห็นชัดๆตำรวจถูกยิงท้ายทอย
ตำรวจ ชัดๆตำรวจถูกยิงท้ายทอยตำรวจถูกกระทำเยอะแยะทำให้ไอ้องค์กรบ้าๆนี้ไม่ไปปกป้องสิทธิของตำรวจที่ยังไม่ได้เขามาแค่รักษาความสงบเรียบร้อยตำรวจไม่ได้ลงมือยังไม่ได้อะไรเลยแต่ไอ้คนที่มันมาชุมนุมเนี่ย
อืม
มันมีทั้งอาวุธมีทั้งหนังสติ๊กมีอาวุธปืนมีระเบิดเพลิงมีระเบิดปิงปองหนังสติ๊กเหล็กต่างๆเนี่ยถามว่าทำไมไม่ไปปกป้อง
อ่า
ตำรวจบ้าง
อืม
ตำรวจก็เป็นคนตำรวจก็มีชีวิตมีจิตใจ
คือภาษาโซเชียลเขาบอกว่ามุดอยู่ในรูไหน
มุดอยู่ในรูไหนใช่
เอาละแต่ทีนี้เอาละเรากลับมาที่จุดเริ่มต้น
ครับ
เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีวินิจฉัย
ครับ
ว่ารุ้งปนัสยาอานนท์นำพา
ครับ
และภานุพงษ์จานนอก
ครับ
มีพฤติกรรมในวันที่10 สิงหาคม 2563 เข้าข่ายใช้สิทธิและเสรีภาพล้มล้างรัฐธรรมนูญล้มล้างการปกครอง
ครับ ใช่ครับ
ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพราะ Amnesty Thailand ทำแบบนี้พยายามชูรุ้งขึ้นมาเรียกร้องสิทธิ์ขออภัยนะผมต้องถามตรงๆนะ
ครับ
คุณเสกสกลเห็นการแสดงออกถึงความรู้สึกคนไทยในโลกออนไลน์
ครับ
เขาใช้คำว่า คุณมาเสือกอะไรกับกระบวนการยุติธรรมของไทยอันนี้ถือว่าแรงไปหรือเบาไปไหม
ไม่แรงครับผมเองแบบมองแล้วองค์กรนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ควรที่นะครับฝ่ายกฎหมายโดยเฉพาะตำรวจเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแม้กระทั่งกระทรวงการต่างประเทศเองนะครับผมอยากจะให้ดำเนินการทางกฎหมายให้ชัดเจนนะครับผมกำลังศึกษากฎหมายเมื่อเช้านี้ก่อนมาเนี่ยผมได้เรียนตรงๆเลยว่าผมไปปรึกษากับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูแลเรื่องกฎหมายระดับชาติระดับประเทศ
ฮะ
แม้กระทั่งนะครับกับผู้ใหญ่ที่ดูแลกฎหมายอย่างเช่นท่าน
ครับ
รองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านดร.วิษณุเครืองามนะครับก็ไปปรึกษาหมดว่าท่านครับ
วิษณุ อืม
ผมดูแล้วว่าองค์กรอย่างนี้เนี่ยถ้าขืนปล่อยไปเนี่ยมีแต่มาสร้างความวุ่นวายเดือดร้อนและไปก้าวล่วงจาบจ้วงไปสนับสนุนคนที่จะทำลายสถาบันด้วย
อ่า
ปล่อยไว้ไม่ได้ครับท่านทางกฎหมายจะดำเนินการอย่างไรโดยเฉพาะผมยกเห็นตัวอย่างของฮ่องกงกัมพูชานะครับหรือแม้กระทั่งอินเดียหลายประเทศ
ฮะ
เขาได้เดินทางเขาได้จัดการแล้วนะครับเขาจัดการไล่องค์กรนี้ออกนอกประเทศแต่ทีนี้อย่างว่าเราก็จะไปใช้ลักษณะเดียวกันไม่ได้เพราะกฎหมายแต่ละประเทศมันถือกฎหมายคนละฉบับ
อืม
นะครับเราก็ไปดูว่าอินเดียเขาจัดการอย่างไรกัมพูชาจัดการไงฮ่องกงจัดการอย่างไร
คือไม่ใช่ไทยที่มีปัญหาที่เดียว
ทุก
ไม่ใช่แค่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่พวกนั้นพยายามใส่ความ
ก็ไอองค์กรบ้าๆนี่มันเคลื่อนไหวทุกประเทศ
อ่า
มันเคลื่อนไหวไม่ใช่ลักษณะเคลื่อนไหวเพื่อที่จะมานะครับสร้างความรักษาปกป้องสิทธิเสรีภาพอย่างแท้จริง
อืม
มันเคลื่อนไหวเพื่อมาทำลายโดยไม่ได้รับสัญญาณหรือได้รับทุนได้รับการเงินจากองค์กรที่อยู่นอกประเทศนั้นๆนะครับผมก็เลยคิดว่าเอาละ
ฮะ อ่า
ถ้าอย่างนี้คุณต้น อันดับแรกเนี่ย เรื่องธุรกรรมทางการเงิน
เดี๋ยวเท่ากับว่าพอปรึกษาท่านรองนายกวิษณุเราก็ได้แนวทางมา
ครับผมได้แนวทางครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับคุณผู้ชม
ครับ
เพราะ จะเอาเรื่ององค์กรระหว่างประเทศพวกนี้เราเห็นตัวอย่างแล้วฮ่องกงมี
ครับ ครับ
อินเดียมีกัมพูชามี
ครับ ครับ
มันต้องจับให้มั่นคั้นให้ตายต้องเอาให้ถึงรากถึงโคนอย่างนั้นใช่ไหมฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
ถูกต้องครับ